ค่ะวันนี้ข้าพเจ้าจะหนุนใจพี่น้องเรื่องของ การทำลายป้อมปราการนะคะ คำว่าป้อม ป้อมปราการคืออะไร ป้อมปราการคือสถานที่ที่มั่นคง ซึ่งซาตานสร้างขึ้นเพื่อจะยกย่องตนเอง นะคะ มันสร้างขึ้น สร้างป้อมขึ้น เพื่อยกย่องตัวมันเอง เพื่อจะต่อสู้กับความรู้และก็แผนงานของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่า เพราะว่าศาสตราวุธของเราไม่เป็นฝ่ายโลกียวิสัย แต่มีฤทธิ์เดชจากพระเจ้าอาจทำลายป้อมได้ ในสองโครินธ์บทที่สิบข้อที่สี่นะคะ เมืองเปอร์กามัมเมื่อครั้งโบราณในสมัยพระคัมภีร์เป็นป้อมปราการของศัตรู ซึ่งวิวรณ์บทที่สองข้อสิบสามกล่าวถึงเมืองเปอร์กามัมไว้ว่า เรารู้จักที่อยู่ของเจ้า รู้ว่าที่นั่งของซาตานอยู่ที่ไหน เจ้ายึดนามของเราไว้มั่น และไม่ปฏิบัติ และไม่ปฏิเสธความเชื่อในเรา แม้ในเวลาที่ แม้ในเวลาที่อัน พาผู้เป็นพยานที่ซื่อสัตย์ของเราถูกฆ่าในท่ามกลางพวกเจ้าในที่ซึ่งซาตานอยู่ พจนานุกรมพระคัมภีร์นะคะ ได้กล่าวถึงเมืองนี้ไว้ว่า เมืองนี้นะคะหมายถึงเปอร์กามัมเนี่ยเสพติดค่ะ การไหว้รูปเคารพ แล้วก็วิหารของมันนะมีการเสพติดอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของสถานที่แห่งนั้น แล้วก็เต็มไปด้วยรูปปั้น ตลอดจนแท่นบูชาต่างๆ มันเป็นแหล่งรวมของเมืองที่มีวิหารของพระต่างๆ เป็นเมืองมหาวิทยาลัย แล้วก็มีพระราชฐาน ซึ่งตกแต่งเพิ่มเติมในสมัยของกษัตริย์ต่างๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่ เร่าร้อนนะคะ ในการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายอย่างแบบเต็มที่อย่างเหลือล้น เพื่อจะปรนเปรอความเร่าร้อนนี้ เปอร์กามัมเป็นนครศักดิ์สิทธิ์สำหรับเหล่าชนชาติที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้า เป็นเมืองแห่งพระวิหารต่างๆ ซึ่งอุทิศให้กับการนมัสการที่เย้ายวน ท่านคงเคยได้เห็นนะคะว่าเปอร์กามัมเป็นเมืองที่ชั่วร้าย เป็นสถานซึ่งซาตานสามารถตั้งการปกครองของมัน มีป้อมปราการอยู่หลายแบบค่ะ เกรี่นะคะ คินนาแมน ได้ให้คำนิยามที่ยอดเยี่ยมไว้สามอย่าง นะคะ ในหนังสือของเขาที่ชื่อว่าชัยชนะเหนือการครอบครองในความมืด แบ่งออกเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง ป้อมปราการประจำถิ่น ป้อมปราการแบบนี้หมายถึงลำดับชั้นของอำนาจความมืด ซึ่งซาตานเองได้กำหนดเอาไว้ตามยุทธศาสตร์ เพื่อให้มันมีอิทธิพลแล้วก็ควบคุมเมืองนั้นๆ ชุมชนนั้นๆ หรือแม้แต่ครอบครัวนั้นๆ วิญญาณชั่วบางอย่างบังคับผู้คนในพื้นที่ให้ยึดติดอยู่กับความชั่วบางชนิดค่ะ บางเมืองจะเป็นป้อมปราการของการไหว้รูปเคารพ และบางเมืองก็จะเป็นราคะตัณหาหรือวิญญาณศาสนาบางชนิดค่ะ ประการที่สองค่ะ ป้อมปราการทางความคิด เมื่อกี้ป้อมปราการประจำถิ่นนะคะ ตอนนี้ป้อมปราการทางความคิด ป้อมปราการเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการครอบครองของซาตานในโลกทัศน์ ผ่านทางปรัชญาต่างๆ ซึ่งมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมและสังคมนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติของชาวดาร์วิน ซึ่งต่อต้านการทรงสร้างตามแบบพระคัมภีร์ ป้อมปราการเหล่านี้ได้กล่าวเอาไว้ในสองโครินธ์บทที่สิบข้อที่ห้า ทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอม และทิฏฐิมานะทุกประการที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และน้อมนำความคิดทุกประการให้เข้าอยู่ภายใต้บังคับจนถึงรับฟังพระเยซูคริสต์ ประการที่สามนะคะ ป้อมปราการส่วนตัวค่ะ ป้อมปราการเป็นสิ่งที่ซาตานสร้างขึ้น เพื่อมีอิทธิพลต่อชีวิตส่วนตัวของท่าน ความบาปของท่าน ความบาปส่วนตัวของท่าน ความคิดบางอย่างของท่าน ความรู้สึกท่าน ท่าทีต่างๆของท่าน แล้วก็รูปแบบพฤติกรรมของท่านค่ะ ได้มีคำนิยามของคำว่าป้อมปราการเอาไว้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ป้อมปราการคือทัศนคติที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ที่ทำให้ผู้เชื่อนั้นยอมรับว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คนคนนั้นเชื่อไปเลยค่ะว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขารู้ว่ามันค้านกับน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ บันทึกที่เด่นชัด ซึ่งแสดงผลกระทบของการทำลายป้อมปราการเหนือเมือง ด้วยการอธิษฐานวิงวอนและสงครามวิญญาณเกิดขึ้นแล้วค่ะที่เมือง มาเดลพลาตา ประเทศอาร์เจนตินา ในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เมื่อแม่ทัพแห่งการอธิษฐานได้วิงวอนนะคะ ได้พบกับกลุ่มอธิษฐานวิงวอนในเมืองนั้น เราสังเกตเห็นว่าวิญญาณปกครองพื้นที่สำคัญมีอยู่สี่ตัว เหนือเมืองนั้น พร้อมกับผู้ที่มีกำลังหรือเทพปกครองอยู่หนึ่งตัว ซึ่งปกครองอยู่เหนือพวกมันทั้งหมด นักอธิษฐานวิงวอนได้พากันอดอาหารแล้วก็อธิษฐาน และคนประมาณ สามร้อย คนค่ะ ได้มารวมตัวกันที่พลาซ่าแห่งหนึ่ง เพื่ออธิษฐานเผื่อเมืองของพวกเขา เราเริ่มต้นด้วยการกลับใจ แล้วก็การอธิษฐานร่วมกันกับผู้เชื่อศิษยาภิบาลต่างๆ จากเมืองต่างๆ ประมาณบ่ายสี่โมงเย็น เราเริ่มอธิษฐานต่อสู้กับวิญญาณที่ครอบครอง เวทมนต์ต่างๆ คาถาต่างๆ มันเป็นเวลาสี่โมงเย็นนะ สี่โมงตรง เมื่อเสียงนาฬิกาดังขึ้น และเรามุ่งอธิษฐานต่อสู้กับอำนาจเวทมนต์คาถาและแม่มดต่อไป ต่อมาหลังจากเวลาอธิษฐาน ศิษยาภิบาลท้องถิ่นคนหนึ่งได้รับโทรศัพท์ ซึ่งถามว่าเราทำอะไรเมื่อตอนสี่โมงเย็น หรือตอนนั้นคุณทำอะไรหรอ มันดูเหมือนกับว่า มีแม่มดนะคะแม่มดมาคัมบ้าคนหนึ่งซึ่งได้ร่วมอธิษฐานกับแม่มดคนอื่นต่อสู้กับเหล่าสบในเมืองเป็นเวลาถึงสองปี และในเวลาสี่โมงเย็นนั้น จู่ๆแม่มดคนนั้นก็สิ้นใจตายอย่างกระทันหันค่ะ น้องคะ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของพระเจ้านะคะ เมื่อ เราได้ยินดังนั้นก็ตกใจเมื่อได้ยินรายงานนี้ แน่นอนว่าเราไม่ได้มีความชื่นชมยินดีเลยที่ผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิต แต่ที่แน่ๆเรารู้ชัดว่าพระเจ้าทรงส่งสัญญาณของการพิพากษาอย่างชัดเจนต่อแม่มด ตนนั้น พระเจ้าองค์สูงสุดได้ทรงประกาศชัดว่า หยุดเดี๋ยวนี้เจ้าซาตาน เมื่อป้อมปราการของซาตานนั้นถูกทำลาย อาณาจักรของมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ค่ะสิ่งนี้ทำให้ข้าพเจ้านั้นคิดถึงลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เมื่อคนมีเรี่ยวแรงถืออาวุธเฝ้าตึกของตนอยู่สิ่งของของเขาก็ไม่เป็นอันตราย แต่เมื่อคนมีกำลังมากกว่าเขามาต่อสู้ชนะเขาคนนั้นก็ชิงเอาอาวุธเครื่องอาวุธที่เขาไว้วางใจนั้นไปเสีย แล้วก็แบ่งปันของที่เขาได้ริบเอาไปนั้น เราจะกล่าวตอบถึงการ ทำลายป้อมปราการในอนาคตข้างหน้านะคะเดี๋ยววันนี้เอาเท่านี้ก่อนในเรื่องของการทำลายป้อมปราการค่ะพี่น้องเห็นไหมคะป้อมปราการมีหลายแบบมีตั้งแต่ป้อมปราการประจำถิ่นป้อมปราการทางความคิดแล้วก็ป้อมปราการส่วนตัวแต่ไม่ว่าจะเป็นป้อมไหนพระเจ้าของเราชนะเสมอเมื่อเราต่อสู้อย่างถูกวิธีนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ